เรา คือพระเจ้า แพทย์ผู้รักษาเจ้า เราคือเจ้านาย แพทย์ของเจ้า เรานำถ้อยคำ และรักษา เจ้าให้หาย เราคือเจ้านาย แพทย์ของเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าเราเป็นพระเจ้า ผู้รักษาเจ้า เราเป็นเจ้านาย แพทย์ของเจ้า เราทรงถ้อยคำ รักษาเจ้าให้หาย เราเป็นเจ้านาย แพทย์ของเจ้า องค์ทรงกล่าวว่า เราเป็นพระเจ้า เราเป็น ผู้รักษาเจ้า เราเป็นเจ้านายแพทย์ของเจ้า เราทรงถ้อยคำ รักษาเจ้าให้หาย เราเป็นเจ้านาย แพทย์ของ เราบอกต่อพระองค์ว่า ทรงเป็นพระเจ้า ผู้รักษาเรา ทรงเป็นเจ้านายแพทย์ของเรา ประทานถ้อยคำและรักษาเราให้หาย ทรงเป็นเจ้านายแพทย์ของเรา ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ทรงเป็นพระเจ้าผู้รักษาเราผู้รักษา เรา ทรงเป็นเจ้านายแพทย์ของเรา ประทานถ้อยคำ และรักษา เราให้หาย เราเป็นเจ้านาย แพทย์ของเราพระบิดาที่รัก เรารู้ว่าพระวจนะของพระองค์เป็นจริง และที่เราจะรับจากพระองค์ได้นั้น รับการรักษาจากพระองค์ได้นั้นเราต้องเข้ามาด้วยความเชื่อ วันนี้เราเชื่อพระองค์ เราขอเลือกว่าพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นจริงกว่าทุกสถานการณ์ เป็นจริงกว่าทุกอย่าง เป็นจริงกว่าสิ่งที่จับต้องได้ เป็นเป็นจริงกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เราขอรับการรักษาจากพระองค์ เราขอเชื่อ เราวางใจในพระองค์ เราขอรับ ฤทธิเดชแห่งการรักษา เราขอรับ การรักษาจากพระองค์ และด้วยความเชื่อในขณะนี้ขอพี่น้อง ได้วางมือ ในที่ที่ตัวเองเจ็บป่วย ถ้าท่านรู้สึกนอกจากเจ็บป่วยทางร่างกาย เจ็บป่วยถ้าท่านเจ็บป่วยทางจิตใจรู้สึกถูกกดดัน รู้สึกหดหู่ในเวลาเหล่านี้ พระเจ้าอยู่ที่นี่พระองค์ทรงพร้อมที่จะช่วยท่าน เพราะพระองค์เป็นความช่วยเหลือเมื่อเราต้องการเสมอทุกเวลา พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงรอรอเรียกรอให้ท่านเรียกหาพระองค์ ให้เราวางมือถ้าท่านรู้สึกหดหู่ใจให้ท่านวางมือของท่าน ไว้ที่ บนศีรษะของท่านนะครับ แล้วถ้าท่านใดมีปัญหาสุขภาพ หรือถ้าท่านกลัว โรคภัยไข้เจ็บหรือกลัวเชื้อโควิด ให้ท่านวางมือไว้ที่ใจของท่าน ไว้ที่ปอดของท่าน พระบิดาที่รักพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นจริง เราทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์ และเราวางใจเรามาหาพระองค์ด้วยความวางใจ เราเรียกพระองค์ว่า ยาเวห์ พระเจ้าทรงเป็นผู้รักษาเราให้หาย พระองค์ทรงเป็นแพทย์เราของเรา โอ้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงรักษาลูกๆของพระองค์ในเวลานี้ โอ้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอฤทธิเดชของพระองค์แตะต้องเราทุกคน ขอพระองค์ทรงฟื้นเราขึ้น ไม่ใช่สิ่งกระตุ้นภายนอก แต่ฤทธิเดชของพระองค์อยู่ในเรา เพราะความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์ เราขอรับพระสัญญาของพระองค์ การรักษาโรคนั้นเป็นของลูกๆของพระองค์ และในนามพระเยซูคริสต์เราขอสั่ง สิ่งที่ผิดปกติทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของเราของทุกคน จง หลุดออกไปเดี๋ยวนี้ในนามของพระเยซูคริสต์ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มากดดันในชีวิต ความกดดัน ไม่ใช่ที่ของแกที่จะอยู่ในเรา มีแต่สันติสุขของพระเจ้าเท่านั้นที่จะครอบครอง เราประกาศการครอบครองของพระเยซูคริสต์อยู่เหนือครอบครัวของเราอยู่เหนือความคิดจิตใจอยู่เหนือร่างกายของเราในนามของพระเยซูคริสต์ แล้วเราขอประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงครอบครอง และการรักษาของพระองค์รอยแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์นั้นถูกทุบตีของพระองค์ ได้รักษาให้เราหายไปแล้วตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้วที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงไว้ พระองค์ถูกเฆี่ยนตีพระองค์ได้หอบเอาโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นออกไปจากฉันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราขอแลกเอา แลกเปลี่ยนเอาสุขภาพที่แข็งแรงเข้ามาแล้วเราเรียกทุกอย่าง เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวทุกตัวในร่างกายของฉันจงตื่นขึ้นและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวนี้ในนามของพระเยซูคริสต์ ระบบไหลเวียนโลหิตทุกอย่างเซลล์ทุกอย่างจงฟื้นขึ้น ไม่มี โรคภัยไข้เจ็บเข้ามายุ่งกับลูกๆของพระองค์ได้ในนามของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นเจ้านายของเรา พระองค์ทรงเป็นเจ้านายเราขอรับเอา ให้ร้องอีกทีนะครับ ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ทรงเป็นพระเจ้าผู้รักษาเรา ผู้รักษา เรา ทรงเป็นเจ้านาย แพทย์ของเรา ทรงประทานถ้อยคำและ รักษา เราให้หาย ทรงเป็นเจ้านาย แพทย์ของ ในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งร่างกายของเราทั้งหมด จงเป็นไปตามถ้อยคำของพระเจ้าจงได้รับการรักษาให้หายตามถ้อยคำของพระเจ้า จงได้รับการรักษาให้หายในนามของพระเยซูคริสต์ โอ้เราขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์